กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Lan za gamer นะครับ กับเกม Mine Survival นะครับ และในวันนี้นะฮะเราก็กำลังที่จะไปลง dungeon กันนั่นเองนะฮะซึ่งอุปกรณ์อะไรวันนี้เราก็ได้เตรียมมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่อาจจะเตรียมมาไม่พอผมก็ต้องการอะไรบางอย่างมาเพิ่มใช่ ซึ่งของที่เราต้องการเพิ่มนั่นก็คือรั้ว เหล็กรั้วเหล็กนะรั้วเหล็ก ไม่ใช่ติดกับดักเหล็ก ซึ่งผมต้องการมาจำนวน 18 อันก็พอ ที่เหลือน่ะ เก็บไปได้เลย แล้วก็อยากได้เหล็กมากกว่านี้ เหล็กเนี่ยเราจะเอามาเพื่อทำเป็นในนั้นเหล็กมันจะ ต้องมาซื้อตรงนี้เรามีเงินเยอะมากก็เลยซื้อแบบว่าไม่ต้องคิดอะไร แต่ตอนนี้ก็ต้องคิดกันบ้างแล้ว เดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนรั้วให้กลายเป็นรั้วเหล็กนะท่านผู้ชม แล้วก็รอข้ามวันข้ามคืนนี้ไปก่อนนะ เราจะเก็บเป็นรั้วเหล็กให้หมดทุกอัน แล้วก็เอารั้วเหล็กพวกนี้ไปด้วย เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะได้ไอ้นี่มาพร้อมแล้วทีนี้เราขาดแค่เจ้านี่เราจะแบกไปด้วยนะฮะเราจะแบกของ3ชิ้นนี้ไปด้วยเจ้านี่แล้วก็เจ้านี่ฮะ เราจะแบกไปแค่3อันนะฮะก็แบกไปแค่นี้จะได้เอาของไปด้วยอะไรอย่างงี้ไง เราจะใช้งานมันนะได้ใช้งานแน่นอนแต่ก่อนอื่นคือตอนนี้เริ่มหิวแล้วก็กินเบอร์รี่ไปดีกว่า เราจะต้องประหยัด ไม่ได้ซะละ งั้นผมขอ กับการกับน้ำดื่มอะไรเพิ่มเติมหน่อยนะฮะ เดี๋ยวที่สำคัญเนี่ย <laughs> เกือบลืมป้อมนี้ไปเลยคือถ้าลืมป้อมนี้เนี่ยแบบ เศร้าเลยนะเราอ่ะเราเศร้าเลยนะ ผมจะลืมป้อมนี้ไม่ได้ จะป้อมนี้เราจะเอามันไปด้วย เราจะแบกมันไปใช้โอเคซึ่ง dungeon ในวิธีการหานะทำยังไง มันจะมีวิธีอยู่ฮะซึ่งวิธีนั้นก็คือนี่กำลังจะมืดซะละ ให้เราตามหาหมีนี่เป็นโลงศพอันนั้นอ่ะ อันนี้ฮะอยู่ตรงนี้ จัดการแมงมุมก่อน โอเคทีนี้ก็ขุดเจ้านี่ฮะ แล้วเราก็จะเจอกับ ไม่เจอ เราแต่วิธีการหาเนี่ยคือต้องใช้เจ้าผีน้อยนะเราต้องไปตามหาเจ้าผีน้อยเด้อ เจ้าผีน้อยเจ้าผี ซึ่งวิธีการก็คือตามหาตามหินไปเรื่อยครับซึ่งเจ้าพวกผีในโลงศพเนี่ยมันจะพาเราไปหา dungeon เองนะฮะแต่ผมว่าผมเจอ dungeon ไปแล้วนะท่านผู้ชม ที่ผมต้องทำก็คือตามหาว่า dungeon เนี่ย มันวางตัวอยู่ที่ไหน นั่นแหละปัญหาใหญ่ผมแล้ว dungeon อยู่ตรงไหน ผมจะต้องพยายามตามหาโอ้โห dungeon dungeon ฮัลโหล dungeon dungeon ตอนนี้ dungeon นั้นไม่รู้อยู่ที่ไหนผมจะต้องหามันเพราะฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนเวลาเหมือนเดิมเรื่องเหมือนเดิมวู้ฮู้ เจอแล้ว นี่ไง dungeon ทำการเปิด เฮ้ย dungeon เปิด dungeon เปิดแต่พวกนี้มันมารบกวนเรา ทำไมมันไม่ยอมออกไปสักที ก็เข้าไปแล้วกันบ้านเราเริ่มโดนโจมตีแล้วเข้าไปเลย เข้าเรียบร้อยทีนี้ผมต้องการหิ่งห้อย ฉันเหนียวเกินไปเอาพื้นเหนียวมากอะ แล้วต้องการหิ่งห้อยตอนนี้ ฮัลโหลหิ่งห้อยมาแล้ว ได้นี่มาแล้วโอ้โหนี่มาเฉยเลย ไม่ได้แล้วต้องสู้ต้องสู้ สู้ช้าดีกว่า แล้ว ผมมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งฮะของที่มาที่นี่นะมันแตกง่ายมากเลยเว้ยเกาะเพชรมันแตกง่ายฮะแบบ คือมาที่นี่ของพังง่ายแล้วมีปัญหาแล้ว ตอนนี้เรากำลัง save วิ่ง มา save วิ่งอะไรตอนนี้แล้ว เฮ้ย แล้วผมว่าเกาะผมได้แตกก่อนออกไปข้างนอกแน่ๆเลยท่านผู้ชม ต้องสู้ว่ะ มันอะไรที่ไม่ต้องการตอนนี้เนี่ยทิ้งไปก่อน หิ่งห้อยมันจะตามเรามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไร ดูที่ว่าในนี้มีอะไรไม่มีของที่คิดว่าดีเลย โอ้ย เอาประโยชน์จริงๆเนื้อนี่ผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เราต้องการที่จะวางป้อเอ้ยจริงด้วย มันมีของพวกนี้นี่หว่า แล้วจะเครียดไปทำไมเนี่ย ผมมีเจ้านี่ กับเจ้านี่ ก็จริงๆก็ควรจะเอามาใช้ตั้งแต่แรกนะขวานนี่ผมคิดว่าผมไม่น่าได้ใช้แน่ๆก็เอามาเอาออกไปเลย เคมีแต่ของพวกนี้นะที่น่าจะได้ใช้ ทีนี้ผมจะล่อพวกนี้ไหมมันมาตาย มานี่ แล้วก็วางเจ้านี่ ชึบลุยเลย ทีนี้ก็สู้ easy easy จริงๆนี่ไงผมจะวางล้อมไว้อย่างนี้นะผู้ชม ที่นี่แหละ เราก็จะ เอาชนะพวกมันได้สบาย คือผมไม่รู้ผมจะล้อมมันทำไมแต่ก็ล้อมไปแล้วนะไหนๆก็ล้อมไปแล้วก็วางเจ้าพวกนี้ด้วยแล้วกันนะฮะเพราะแถวนี้เนี่ยก็ดูน่าจะมีมอนเยอะอยู่เยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะต้องเฮ้ยมุมมองอื่นไม่ได้ซะด้วย แบบนี้ก็สวยเลยสิครับ มุมมองอื่นไม่ได้ก็มีปัญหาเราแล้วครับ ชึบส่วนพวกนี้มันก็โดนโจมตีมันซะยับเลยไม่เป็นไร แล้วมานี่มานี่มานี่ ดีมาก อย่าบอกว่ามีแค่นี้ ฮัลโหลมานี่ สวัสดีชาวโลกเฮ้ยตัวนี้ไงที่เราตามหาอยู่ ตีมันตีมัน นี่ได้ขังเกล็ดไหมได้ขังเกล็ดมาแล้ว นี่ท่านผู้ชมเราได้ขังเกล็ดมาแล้ว ตัวนี้นะมันทำให้เราเกิดเจอขังเกล็ดนะเฮ้ย มันเจอง่ายเกินไปปะวะ จะเจอก็เจอง่ายๆเลยเว้ย เฮ้ย เกมอะไรกันครับเนี่ย สวัสดีมีใครอยู่ไหมสวัสดีตามเข้ามา ตามเข้ามา ปัญหาคือมันจะตามมาหรือเปล่า อุ้ยตามมาตามมามันจะตามมาได้ไกลแค่ไหน โหถ้าตามมาแค่นี้ก็อย่าตามเลยโอเคมาทุบของแล้วก็เอาของไปเล่นกับมันนะฮะท่านผู้ชมนั่นเพื่อไม่ให้การมันเสียเวลานะเหมือนเดิมนะ ฮัลโหลเดียวเดียวเดียว วางใจนี้ก่อน ใช้งาน เล่นเลยเล่นมาเลยเล่นมาเลย นี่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 อย่างเงี้ย ตีผิดตีผิดนี่เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องซ่อมเจ้าพวกนี้ผมว่าจะไม่อยากเสียเวลาซ่อมอ่ะ นี่วางนี่วางเจ้านี่ คิดอะไรอย่าคิดมันยากเข้าใจไหม แล้ววันนี้เราไม่ใช่แค่ลงมาเพื่อเรามาตามหาขลังเกล็ดอย่างเดียว เราต้องมีแร่ชนิดอื่นด้วยจริงไหม นี่ตีเรียกก่อน ทีนี้ก็มา นี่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 เราช่วยตีกันช่วยตี นี่นี่นี่ ขอบใจเจ้าป้อมฮิว เอาละ ยังไม่เจอแร่ชนิดอื่นแต่เจอหัวเห็ดเจอหัวเห็ด มานี่หัวเห็ดมานี่มานี่มานี่ เน่ หัวเห็ดนี่กระจอกจริงๆเลย กินได้ห้าเยี่ยม เจออะไรอีกไหมเจอหัวเห็ดอีกตัวเฮ้ยมีเพชรเยอะรอบนี้มีเพชรเยอะ แต่เราไม่ได้มาหาเพชรนะ มานี่ ตายอีกแล้วอ่ะไม่ได้ทำอะไรมาเลย ไอหัวเห็ดกระจอกเกินไปซะละ ผมควรจะย้ายพื้นที่ในการตั้งของพวกนี้ต่อ เอาละผมจะใช้ไอ้นี่แล้วก็ย้ายเจ้านี่ ย้ายเจ้านี่ ส่วนของตรงนี้เนี่ย ใช้ขวานย้ายมันนะเพราะผมไม่อยากเปลืองค้อนค้อนพังง่ายทีเวลาตบพวกเนี้ย ค้อนเนี่ยชอบถูกผลาญไปกับไอ้พวกเนี้ย น่ารำคาญไหมน่ารำคาญมากฮะ แต่ก็นะ นี่ฮะเจอเพชรอีกแล้ว เพชรก็หาง่ายดีเนาะบางที ง่ายเกิน ที่เนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วด้านนอกผมก็เจอนะแต่ก็ไม่รู้จะขุดไปทำไมเหมือนกันนะ จริงๆเอาแล้วก็เราได้ของเก็บมาแล้วเดี๋ยวข้างนอกเราจะออกไปใช้มาให้ดูเนาะ ตอนนี้เราต้อง เจอแร่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเจอแร่ แต่ตอนนี้ขอวางนี่ก่อน วางตัวนี้นิดนึง มันใช้เวลาวางนาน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 มาก นี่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  เราต้องวางเจ้านี่อีกทีหนึ่งโอ้ย safety แล้ว ดูดิว่าเจอใครอีกไหม ฮัลโหล ฮัลโหล friends มานี่เลย friends โอเคโดนมา friends เจ้าป้อมนี่คงต้องวางอยู่ดีนั่นแหละ จะวางเจ้าป้อมนี่นะ นี่แน่ เปิดใช้งานมัน ดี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  ฝันดี เจออีกสองตัวตรงนี้ ตามองศา โอ้ย <laughs> มีเจ็บ มีเจ็บ นี่แน่ แน่ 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 เรียบร้อย ทีนี้ ดูซิว่าจะมีใครอยู่แถวนี้ไหม มีอีก มีอีก มาเน่ มาเน่ ตบหนึ่งทีแล้วหันกลับ สเต็ปก็มีนะ สเต็ปก็มีนะ นี่ ตบไม่โดนเด็ก อ่ะ กำ ไม่เจอแร่อะไรเลยตอนนี้ อาจจะเฮ้ย เจอแต่มอน เจอแต่มอน ถ้าจะเจอแต่มอนเนี่ยชิบหายวอดวายเลยนะเฮ้ยวันนั้นนะ มาเน่ นี่ ไป มาช่วย ช่วย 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 เจอตัวอะไรอีกหรือเปล่า ผมจะต้องเคลียร์ทางไปก่อนแล้วค่อยออกไปจากตรงนี้นะ ตอนนี้อาหารแม่งเริ่มหิวแล้วชิบเป่งแล้ว กิน กิน แล้วก็น้ำ น้ำ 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 โอเค ผมว่าผมแบกสังขารออกไปได้ละ ก่อนอื่นคือขอจัดการกับป้อมตัวนี้ก่อน จะดูซิว่าเราไปทางไหนได้อีก ผมต้องรีบตอนนี้มัน dungeon มันถล่มทลายเร็วไวไววอดวายมาก มาทางนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ดีจะเจอบอสหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไม่น่าใช่บอสแค่เป็นแค่ตัวใหญ่ๆ นี่ไงแล้วก็ได้เห็ดมา เห็ดก็ของกิน โอเค โอเค ผมว่าผมไปอีกทางดีกว่า ทางนี้ดูเหมือนว่ามาก็แบบ มาทำไมก็ไม่รู้ ไปอีกทางนึงไปอีกทางนึง ขนาดเรามีรองเท้าเพชรนะยังวิ่งช้ามากเลยเนี่ย แล้วมันโอ้โหทำโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาทางนี้ต้องเจอเจ้าพวกนี้เหรอ ต้องอ้อมหนีต้องอ้อมหนี ตอนนี้บอกเวลาทำได้คือขอหน่อย ชิบเป่งแล้วกูโดนล้อมโดนอะไรอย่างนี้โดนอย่างนี้มันหนีไม่ได้หนีไม่ได้ไม่ได้ แต่อุตส่าห์พยายาม สวัสดีฮัลโหลไม่ต้องมาเจอแร่แล้วแต่ดันเจอพวกนี้ด้วยสิเนี่ย ปัญหาใหญ่เลยสิเนี่ย มันดันมีเยอะมากเราจะต้องมีแผนเดี๋ยว ดูเกาะโหดูเกาะ มันกลับไปยังมันกลับไปแล้วเหลือแค่หัวเห็ดนี่ เหลือแค่หัวเห็ดขอจัดของแบบของในตัวนี้แบบว่าอยู่แปลกมากเนี่ย มันเละเทะไปหมดอ่ะ กินก่อน จากนั้นก็ไอ้นี่ด้วยโอเค น่าจะพอไหวอยู่มีอะไรมีโน่นนี่นั่นเรียบร้อย เดี๋ยวผมมีของที่จะใช้หน่อย แต่ตอนนี้มองอะไรไม่ค่อยเห็น ผมจะปิดทางแล้วนะ ผมจะเอาตรงนี้เป็นฐานแล้วกัน เอาละวางไว้อย่างนี้ตรงนี้ มาถึงปุ๊บก็มาปั๊บเลยเนี่ยต้องฆ่าก่อนต้องฆ่าก่อน ตัวนี้น่าจะอึดอยู่น่าจะอึด มันอึดมันอึด มันอึดมากเราจะต้องวางไอ้พวกนี้ไว้ ต้องเสริมไว้ก่อน แล้วก็วางเจ้านี้ไว้ด้วย ตรงนี้มีเยอะมากผมคงต้องใช้ป้อมทุกอันที่มีแล้วล่ะตอนนี้ โอเคดีดีดีเปิดใช้งานมันซะ คือถ้าจะเปิดได้ก็คือต้องเปิดอะ จะต้องฮิวป้อมตัวเองให้เต็มเต็มไว้ก่อน แล้วจากนั้นต่อไป เจ้านี่ คือวางไว้สักขนาดนี้แล้วเราก็กลับไม่ได้ด้วย คือไอเราก็กลับไม่ได้ ยังไงยังไงมันก็ต้องมาปะทะ ผมวางไว้สักขนาดนี้ โอเค รู้สึกว่าวางของเร็วขึ้นเวลาเปิดป้อมนี้หรือเปล่า ไม่ได้คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเอง คิดไปเองล้วนๆโอเค วางไว้สักขนาดนี้แล้ว ใครมันจะเข้ามาได้ฮะใครมันจะเข้ามาได้ฮะ มาดิครับ โอเคโอเค ทีนี้ที่เหลือ เรียกมา เรียกทุกท่านมาประชุม นี่ไง นี่นี่นี่มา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  ขออัญเชิญท่าน อาจารย์ไม่ต้องมาตบข้า ตีกับป้อมไปตีกับป้อมไป นั่นแหละนั่นแหละ ทีนี้ก็สบายไปอีกยาวๆเลย ดูซิว่ามีใครอีกไหมโอ้โหมีตรงนี้มีตรงนี้ มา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 อัญเชิญอัญเชิญขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญ มามา ขอให้สนุกขอให้สนุก ดูซิมีใครอีก ไม่มีใครแล้วงั้นหรือ โอเค เรียกได้ว่าถูกกำจัดได้อย่างสมบูรณ์แบบนะ ที่เหลือก็แค่เรียกให้มาโดนผลาญอยู่แถวนี้ ฮะ นี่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  เรียบร้อย สุดท้ายก็คือการขุดแร่ โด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  เยี่ยม ทีนี้ นี่แหละสิ่งสำคัญสำคัญมาที่นี่ละการได้มาขโมยแร่ นั้นถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการมา dungeon ไม่งั้นเราจะมี dungeon ไว้ทำไมทำไมได้มาโดของจริงไหม ตอนนี้ที่นี่สภาพใกล้ถล่มแบบเต็มทีแล้ว แต่ผมก็ยังเพิ่งได้แร่พวกนี้ไม่มากเลย นี่แย่นะ ถ้าว่าได้กลับไปแค่นี้นะนี่แย่มากเลยนะเฮ้ย โอเค เรียบร้อย แล้วก็เอาของกลับไปเอาของมา ผมเสียเวลากับพวกนี้ไปมากแล้วนะ ขอเอาพวกนี้ก่อนสำคัญเลย นี่สำคัญสำคัญของสำคัญเก็บไว้ก่อนที่เหลือแบบ ไปหยิบทีหลังคือจะไม่เอาก็ได้จริงๆเออพังมาละ ของพังมาละ ครับ ขอบคุณผมไม่รู้ว่าจะตั้งแล้วจะเอาคืนได้ไหมรอบนี้ผมว่าผมจะไม่วางอะไรพวกนี้คือเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยมาก ดูนั่นดิคือเราจะต้องออกไปที่นี่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ในขณะที่ของเทโดมานั้นจะเอาไปสร้างอะไรเท่าไหร่ได้ ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยเลย อารมณ์ประมาณตอนนี้ ทุกอย่างอยู่ที่แบบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อ้าวแล้วด้านบนมีอะไรให้เราอีกไหม โอ้โหย มาดูตรงนี้ดิถ้ำถล่มอีกแล้ว ถ้ำกำลังยุบลงมาเลย ปะโถเอ้ย ไม่เป็นไร ได้ขลังเกล็ดมาแล้วเอาไปใช้งานสักหน่อย เฮ้ยเพชรมันมาเพิ่มว่ะ เฮ้ยดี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  ยังไม่ได้ขุดแร่ไอ้พวกอะไรนะ แร่อามิทิวมาเลยอ่ะ ก็นะไม่ได้แม่มิทิวมาก็ไม่เป็นไร เราจะกลับไปดูว่าเราสามารถอัปเกรดป้อมได้ไหม ป้อมเนี่ยมันต้องใช้อะไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะ แล้วก็ไปทำดาบด้วยใช่ ผมอยากจะทำโอ้โหดูบ้านดูบ้าน แม่งเหมือนจะบ้านไม่มีอะไรแล้วอ่ะ วางดิ เรียบร้อย ที่สำคัญคือเจ้านี่ วาง ดูดิโอ้โหต้องใช้ดามันไทแล้วก็มิทิว8มิทิวเรามีเท่าไหร่อ่ะ อ๋อเสียดายมีมิทิวแค่2เราไม่สามารถที่จะทำให้ท่านผู้ชมดูได้ละ น่าเศร้าจุงเราไม่สามารถเห็นปืนใหญ่2หัวนี้ได้ว่ามันดีแค่ไหน แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมไม่เห็นก็อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าอย่างน้อยก็ได้ขลังเกตมาเนาะซึ่งขลังเกตเนี่ยจะเราไปทุบนั้นทำไมเนี่ย ขลังเกตเนี่ยก็ไปใช้ประโยชน์ได้อยู่แล้ว มันต้องมีประโยชน์อยู่แล้วป่าวะไม่งั้นจะลองมาทำไงล่ะจริงไหมใช่ใช่ใช่ เอาล่ะขลังเกตเนี่ยต้องมาใช้กับตุ่มนี้แล้วเรามาทำดาบ3ดาวดาบชื่อ อย่างแปลกเลย ใช่ครับมันชื่อ3ดาวดาบ เราจะเอามันไปใช้งาน เดี๋ยวผมจะไปเอาใช้ดูว่ามันตีมอนแรงแค่ไหน จะไปตีกับมอนที่แข็งแกร่งดูหรือเปล่าไหมก็ไม่รู้ดิ เกราะก็ใกล้จะแตกทั้งที่ เต็มที่เลย ดูดิว่าปกติกับมันตอนนี้มันจะตีแรงต่างกันแค่ไหนหมูเนี่ยปกติใช้2ทีแล้วตอนนี้ล่ะก็ยังคง2ที โอเคก็ยังคง2ทีอ่ะ นี่1ทีเหมือนเดิม1ทีโอ้โหลดเหลือ1แล้ว1 2อ้าว มันไม่แทบไม่ช่วยอะไรกับหมูเนี่ย วันนี้เรามี dungeon มาเพิ่มไหมเผื่อจะเจอ dungeon อะไรเงี้ยไม่เจอแล้วอ่ะ dungeon คงไม่มี dungeon แล้วมั้ง ตรงนี้พวกนี้ต้องใช้หลายต้องใช้ 3-4 ทีเลยนะ นี่เหลือ3ทีโอเค แล้ว พวกกระต่ายนี้ก็1ทีน่าจะ1ทีเหมือนเดิมอ่ะลองดูนี่ไอ้นี่ไก่1ที กระต่าย1ที แล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากไอ้พวกตรงนั้น ไอ้หมูเนี่ยก็ยังคงจะสองอยู่ อคติกับชีวิตเหลือเกินหมูเนี่ย นี่มานี่ นี่สองจะดับมันเท่ดีโอ้โห มอนไม่เกิดในคืนนี้อีก โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าได้เล่นให้มันดูรู้ไปหอมปากหอมคอแล้วเอ้ยคืนนี้มันควรจะมี dungeon เกิดถูกป่ะ เฮ้ยแล้วถ้าเราจะลง dungeon อีกรอบใน EP ต่อไปล่ะท่านผู้ชม น่าสนใจเปล่าน่าสนใจ ลง dungeon สักEP นี้เลยดีกว่าไหมอ่ะ คือ dungeon คืออยากลงอีกแล้วอ่ะแบบ อันนี้กี่ที1 2 3 4ปกติ5ที โอเค1 2 3 4โอเคมันไม่ทันได้ทำอะไรเราเลย ถือว่าเร็วขึ้น เอาเราได้ตีชั่วโมงนี้ได้สบายใจแล้ว1 2 3 4ที่เราจะไปล้มบอสสบายเลยนะเนี่ย นี่คือจะไปล้มบอสกระทิงอ่ะได้สบายละ เยี่ยมไปเลย คือแม่ กินนะกินท่ากินแบบ ดูดาบใหญ่มาก ใหญ่ไปไหน ฮัลโหล เอาไปใครถือเนี่ย รู้สึกดาบเพชรกับดาบนี่มันขนาดต่างชั้นกันมาก มันถือได้ไงผมยังไม่รู้เลยตัวละครในเกมนี้ มาดูสภาพบ้านเราเละเละ เพราะผมว่าผมปิดซีรีส์นี้เลยดีกว่าเพราะว่าไม่อยากจะไปต่อให้ไกลกว่านี้ละผมจะได้ไปเล่นในโหมดอื่นบ้างโหมดนี้มันง่ายมาก แต่นี่ผมเล่นอย่างนี้เพราะผมขี้เกียจและอย่างโหมดนี้เนี่ยแล้วมีสิ่งที่เราทำได้นะฮะก็คือการเอาต้นไม้เนี่ยมาล้อมไว้รอบบ้าน ถ้าเป็นเขาวงกตแบบว่ามอนจะได้มายากๆเลยก็ได้ เราสามารถทำเป็นเขาวงกตได้ นี่ก็แล้วแต่ว่าใครอยากทำ หรือใครจะไม่อยากทำก็เอาที่คุณสบายใจ ซึ่งที่ผมไม่ทำเนี่ยก็เพราะมันขี้เกียจเองแหละแต่ถ้าเป็นโหมดอื่นนะมันจะเป็นโหมดที่ยากกว่านี้เพราะยากกว่านี้เนี่ยผมก็เลยต้องใช้อันนี้ทำละ เดี๋ยวในโหมดต่อไปผมจะทำให้ดูนะโหมดนี้เนี่ยก็น่าจะพอนี่เลยกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องพอแล้วนะและผมขอปิดซีรีส์เจ้าเกมนี้ไปเลยด้วย เราจะได้ไม่ต้องมาคอยเล่นอีก คือถ้าจะเล่นก็เล่นอีกในอนาคตอันแสนยาวไกลโน้น เพราะตอนนี้เนี่ยก็หมดเวลาที่จะมาเล่นซีรีส์แล้วแต่ผมยังไม่ได้ใช้อันนี้ให้ดูเลยอยากรู้ว่ามันใช้ยังไง เดี๋ยวคืนนี้ผมใช้ให้ดูอ่ะรอแต่เดี๋ยวก่อนจะถึงเวลานั้นเนี่ยกุญแจที่ได้มาผมขอใช้เลยก็แล้วกันนะเพราะผมจะปิดซีรีส์แล้วใช้เลย นี่ ปลดล็อกแต่เรียบร้อย ปลดล็อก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 แล้ว เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี เมื่อเราปลดล็อกแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วนะ อาหารพวกนี้ผมเคยกินให้ท่านผู้ชมดูยังใช่ป่ะงั้นพอออกมาให้กินเลยแล้วกันนะเฮ้ยออกมากินให้ดูไม่ใช่ให้กินนี่กินได้ลอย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  เดี๋ยวจะขี้แตกตายเพราะของพวกนี้แน่เลย แล้วก็มีกล้วยด้วยมันจะออกมาหลายอันเนี้ยกินกินกินเจขี้แตกแล้วเจขี้แตกแล้ว แล้วก็มีลูกนี้ด้วยลูกสตรอเบอร์แหลอ่ะกินเจขี้แตกเจขี้แตกอ่ะ แม่ง <laughs> จะขี้แตกอย่างเดียวเลยตูเออพอพอพอ โอเคจะค่ำแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ลูกระเบิดกับไอ้เจ้านี่ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันสนุกแค่ไหนที่ได้ใช้พวกนี้ นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน รอมอนมารอมอนมากองกันก่อน มันกำลังมาหาเราแล้ว มาใจเจ้ามอน ตอนนี้เหมือน monster จะมีไม่เยอะอยู่มีไม่เยอะ ตอนนี้มันกำลังรวบรวมมาที่พวกเราใช่แล้ว มันกำลังจะมาแสดงความรักให้กับเราได้ดู นี่เนี่ยมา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  ตุ้ม มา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 อีกไหมมี ตุ้ม ตุ้มเป็นไงล่ะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มีแค่นี้แล้วงั้นเหรอ กระจอกซะจริง มีอีกมีอีกกำลังรวบรวมกันมา กำลังเรียกกำลังเสริมกำลังเรียกกำลังเสริม อย่างนี้แหละได้สนุกแล้วคืนนี้ มานี่มานี่มานี่ใครอยู่นี่ใครอยู่นี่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 จงโง่เอ้ย สั่งโง่ยิ่งนักขอใช้พลังแห่งดาบนี่นี่ นี่นี่แม่งตีไม่ตาย นี่เอ้โดนโดนหมดเต้ มันทำแล้วอย่างไอ้เจ้าเนี่ยมันทำลายพื้นที่โดยรอบนะท่านผู้ชมเห็นไหมแบบของรอบๆนี่หายหมดเลย มันใช้ยากยาว โหต่อให้หมดตี้แล้วมีมาเพิ่มอีก ลำบากเลยทีเนี้ยลำบากเลย ก็แบบ ยิบย่อยมันจะแตกนิดเดียว โอเคท่านผู้ชมถือว่าได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของสิ่งที่ผมอยากจะเล่นมานานแล้วเนาะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบก็ลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในภายภาคหน้าจ้าบาย แล้วก็นะอย่าลืมนะซีรีส์นี้ปิดแล้วนะไม่ต้องมาหาดูแล้วมันหมดแค่นี้แหละบ๊ายบาย